วันนี้จะพาทุกคนไปทำอเมริกาโน่กันค่ะ ใครเป็นสายกาแฟ ใครเป็นสายเข้ม ต้องอเมริกาโน่เท่านั้นเลยนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน เตรียมผ้ามา1ผืนค่ะ เตรียมผ้า1ผืนนะวางไว้นะคะ แล้วก็ moka pot นะคะ เอาออกเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ 150 ml นะ น้ำมาแล้วนะคะ 150 ml จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ 1ช้อนครึ่งค่ะ1ช้อน เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งช้อนมันจะล้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะคะ กดลงไป ไม่ต้องกดแน่นนะคะ ไม่ต้องกดแน่นนะ ก็จะนำแผ่นกรองกาแฟเนี่ยนะคะ ไปจุ่มกับน้ำ เพื่อที่จะให้มันติดกับก้นกานะคะ นี่เห็นไหม ปิดให้สนิทค่ะ เดี๋ยวเวลาน้ำเดือดมันจะล้นออกมาด้านข้างนะ นี่ ระหว่างนี้นะคะ ก็รอให้กาแฟเดือดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าลักษณะที่น้ำกาแฟมันพุ่งออกมาด้านบนอ่ะ มันจะเป็นยังไงรอสักครู่นะคะ ไปดูกันค่ะว่ากาแฟมันเดือดยังไง เห็นไหมคะ เห็นไหมว่ามันเดือดมาแล้ว กาแฟได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็เอามาเทใส่แก้วนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่แบบ ทานอเมริกาโน่เฉยๆอ่ะไม่ได้อ่ะ ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ 20 ml นะคะ ก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งโอเคไหมจ๊ะ คนให้ละลาย ที่คนนี่คนน้ำผึ้งนะคะ คนน้ำผึ้งไปแล้ว 20 ml น้ำแข็งก็ตักมาให้พอดีกับขอบปากแก้วนะคะ พอดีเลย 1 แก้ว แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ปิดฝา ได้แล้วค่ะ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง 1 แก้วนะคะ สายเข้มๆต้องอเมริกาโน่เลยค่ะ